สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูเรื่องราวความขัดแย้งเกี่ยวกับเชื้อชาติกันบ้างนะครับ เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าโลกของเรานั้นประกอบไปด้วยคนจากหลายเชื้อชาติมากๆ ซึ่งก็เป็นธรรมดาเนาะครับที่จะต้องมีความขัดแย้งกันบ้างละ ไม่เว้นแม้แต่ในการแข่งขันกีฬาครับผม โดยในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับหรือยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมัน เกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติโครเอเชียกับทีมชาติแอลเบเนีย ซึ่งจบลงด้วยผลการแข่งขันที่เสมอกันไปอย่างสนุกครับ 2-2 แต่สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในระหว่างเกมการแข่งขันก็คือ แฟนบอลของทั้งสองทีมเนี่ยต่างพร้อมใจกันร้องเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการต่อต้าน ด่าทอชาวเซอร์เบีย รวมไปถึงสนับสนุนการฆ่าชาวเซอร์เบียอีกด้วยครับ จนทำให้ทีมชาติเซอร์เบียเนี่ยไม่พอใจ แล้วก็ขู่ว่าจะถอนตัวออกจากการแข่งขัน ถ้ายูฟ่าไม่จัดการลงโทษทั้งโครเอเชียแล้วก็แอลเบเนียครับ ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมโครเอเชียกับเซอร์เบียเนี่ยถึงทะเลาะกัน ทั้งที่เมื่อก่อนนี้พวกเขาก็เคยอยู่รวมกันในประเทศที่ชื่อว่ายูโกสลาเวียมาก่อนนะครับ นอกจากนี้อีกข้อสงสัยหนึ่งนะครับก็คือทำไมเซอร์เบียถึงมีปัญหากับแอลเบเนียได้ ทั้งที่ทั้งสองประเทศนี้ก็ไม่ได้มีพื้นที่ติดกัน แล้วก็ในสมัยก่อนแอลเบเนียก็ไม่ได้อยู่ในยูโกสลาเวียอีกด้วยนะครับ แล้วอะไรล่ะครับที่เป็นสาเหตุแล้วก็ต้นตอที่ทำให้พวกเขาไม่ถูกกัน เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงประวัติศาสตร์กันดูนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงปี 1943 ครับ หลังจากที่ยูโกสลาเวียนั้นได้รับชัยชนะจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ทางยูโกสลาเวียเองก็ได้เปลี่ยนตัวเองจากราชอาณาจักรยูโกสลาเวีย ตั้งเป็นสหพันธ์สาธารณรัฐสังคมนิยมยูโกสลาเวีย ซึ่งปกครองในระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ครับ โดยยูโกสลาเวียนั้นแบ่งออกเป็นรัฐได้ 6 รัฐนะครับ ประกอบไปด้วยสโลวีเนีย โครเอเชีย บอสเนีย มอนเตเนโกร มาซิโดเนีย และเซอร์เบีย โดยมีอีก 2 มณฑลที่ปกครองตัวเอง ก็คือวอยโวดีนา แล้วก็โคโซโวครับ มาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกกันก่อนครับว่าโดยทั่วไปแล้วในแต่ละรัฐของยูโกสลาเวียนั้นมีพื้นฐานที่แตกต่างกันมากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องของภาษา วัฒนธรรม ศาสนา แล้วก็ชาติพันธุ์ครับ ซึ่งชาติพันธุ์ที่มีจำนวนมากที่สุดก็คือเซอร์เบีย หรือที่เรียกว่าชาวเซิร์ฟนั่นเองครับ มีมากถึง1 ใน 3 ของยูโกสลาเวีย ทีนี้ถึงแม้ว่ายูโกสลาเวียนะครับจะมีความแตกต่างกันมาก แต่ว่าในยุคการปกครองของโยซิป บรอส ตีโตผู้นำชาวเซอร์เบียตั้งแต่ปี 1943 ถึง 1980 นั้น เขาสามารถนำพาประเทศให้อยู่กันได้อย่างสงบสุขครับ มีความสมานฉันท์ เศรษฐกิจมีการเติบโต แล้วก็ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่ายูโกสลาเวียนั้นเคยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลยูโรมาแล้วครั้งหนึ่งครับเมื่อปี 1976 โดยในปีนั้นเป็นทีมชาติเชโกสโลวาเกียที่สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้ ด้วยการเอาชนะจุดโทษเยอรมันตะวันตกในนัดชิงชนะเลิศนะครับ ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเป็นไปได้สวยครับจนกระทั่งมีจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือตีโต้ผู้นำประเทศนั้นได้ถึงแก่อสัญกรรมในปี 1980 ไม่เพียงเท่านั้นนะครับอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งก็คือการขึ้นมาของสโลโบดานมิโลเซวิชในปี 1987 ที่ทำให้ยูโกสลาเวียนั้นไม่เหมือนเดิมซะแล้วครับแล้วก็เข้าสู่ยุคสงครามยูโกสลาเวียเต็มรูปแบบครับ ทีนี้มาดูสาเหตุที่โครเอเชียไม่ถูกกับเซอร์เบียกันก่อนนะครับอันที่จริงแล้วโครเอเชียเองพวกเขาก็เคยมีความคิดในการที่จะแยกประเทศออกจากยูโกสลาเวียมานานแล้วครับเพราะความแตกต่างในเรื่องพื้นฐานทั้งชาติพันธุ์ภาษาแล้วก็ศาสนา แต่ว่าในยุคการปกครองของตีโต้นั้นเป็นช่วงที่ประชาชนในยูโกสลาเวียอยู่กันอย่างสงบสุขมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีนะครับทำให้ความคิดที่จะแยกตัวออกจากยูโกสลาเวียก็ลดน้อยลงไป แต่หลังจากผ่านพ้นยุคของตีโต้นะครับความคิดในการอยากแยกประเทศก็เริ่มกลับมาบวกกับในช่วงนั้นเศรษฐกิจความเป็นอยู่เริ่มไม่ดีปัญหาความแตกต่างเริ่มมีมากขึ้นจนกระทั่งถึงจุดแตกหักในยุคของสโลโบดานมิโลเซวิชในปี 1987 ครับ มิโลเซวิชนั้นเป็นผู้นำที่มีวิธีคิดวิธีบริหารประเทศที่เข้าข้างฝั่งเซอร์เบียแบบถึงที่สุดเลยครับโดยเขามองว่าชาติพันธุ์เซอร์เบียต้องเป็นใหญ่ที่สุดซึ่งสิ่งเหล่านี้สร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากกับหลายๆรัฐรวมถึงโครเอเชียเองด้วยนะครับส่งผลให้โครเอเชียเนี่ยต้องการที่จะแยกตัวออกจากยูโกสลาเวีย ในปี 1991 ครับโครเอเชียได้ประกาศแยกตัวออกจากยูโกสลาเวีย แต่การประกาศครั้งนี้นะครับทำให้ฝั่งเซอร์เบียไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงทำให้เกิดสงครามยูโกสลาเวียขึ้นครับทางฝั่งเซอร์เบียได้ส่งกองกำลังเข้าบุกโครเอเชียทันทีครับ ส่วนทางฝั่งโครเอเชียนะครับนอกจากจะต้องรบกับเซอร์เบียแล้วเนี่ยยังต้องเจอกับการก่อกวนจากประชาชนที่เป็นคนเซอร์เบียที่อาศัยอยู่ในประเทศอีก ทั้งฝั่งพลเรือนและก็ทหารของแต่ละฝ่ายก็เปิดหน้ารบกันอย่างเต็มที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากสงครามครั้งนี้มากกว่าหลักหมื่นคนเลยครับ ทางสหภาพยุโรปหรือว่า EU เห็นท่าไม่ดีก็เลยตัดสินใจประกาศคว่ำบาตรยูโกสลาเวียทันที ทำให้สงครามยุติลงนะครับแล้วก็ประกาศอิสรภาพให้กับโครเอเชียในปี 1992 ครับ ทีนี้มาดูสาเหตุที่แอลเบเนียไม่ถูกกับเซอร์เบียกันบ้างครับ ก็อย่างที่รู้นะครับว่าแอลเบเนียนั้นไม่ได้อยู่ในยูโกสลาเวียแล้วก็ไม่ได้มีพื้นที่ติดกับเซอร์เบีย แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองประเทศนี้มีปัญหากันนะครับก็คือพื้นที่ที่เรียกว่าโคโซโวครับ โคโซโวนั้นเป็นมณฑลปกครองตัวเองนะครับเป็นพื้นที่เล็กๆทางตอนใต้ฝั่งตะวันออกของยูโกสลาเวีย มีพื้นที่ติดกับแอลเบเนียทางตอนใต้แล้วก็มีพื้นที่ติดกับเซอร์เบียทางตอนเหนือ โดยโคโซโวนั้นเป็นมณฑลที่อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลเซอร์เบีย แต่ว่าในพื้นที่โคโซโวนั้นนะครับประชากรส่วนใหญ่กลับเป็นชาวแอลเบเนียครับ ก็เลยทำให้โคโซโวมีความต้องการที่จะแยกตัวออกไปอยู่กับแอลเบเนียที่มีชาติพันธุ์เดียวกันนะครับ ก็เลยเริ่มมีการประท้วงเพื่อที่จะแยกตัวออกมา โดยมีประเทศแอลเบเนียอยู่เบื้องหลัง ในการสนับสนุนให้โคโซโวนั้นแยกตัวออกมาจากยูโกสลาเวีย ก็เลยทำให้ทางฝั่งเซอร์เบียเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากครับ ได้ส่งกองกำลังเข้าปราบปรามแบบเด็ดขาดในพื้นที่โคโซโว มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวแอลเบเนียในโคโซโวนับพันคน สงครามยืดเยื้ออยู่นานครับ จนกระทั่งนาโต้เห็นท่าไม่ดี ก็เลยทำการทิ้งระเบิดใส่เซอร์เบีย ทำให้สงครามยุติลงนะครับ แล้วก็ในปี 2008 โคโซโวก็ได้ประกาศอิสรภาพ แยกประเทศออกมาเป็นประเทศของตัวเอง ทีนี้มาดูเหตุการณ์ในโลกฟุตบอลที่มีความเกี่ยวข้องกันบ้างนะครับ แน่นอนแล้วครับว่าถึงแม้สงครามจะยุติลงเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว แต่ว่าความคับแค้นใจ ความขัดแย้งของชาวโครแอตและชาวแอลเบเนีย ที่มีต่อเซอร์เบียนั้นก็ยังคงอยู่นะครับ การร่วมกันร้องเพลงที่มีเนื้อหาด่าทอและก็ต่อต้านชาวเซอร์เบียในฟุตบอลยูโร 2024 ครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะครับ โดยเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเหตุการณ์ในโลกฟุตบอลที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนี้กันนะครับ เหตุการณ์แรกนะครับ เป็นการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2016 รอบคัดเลือก ระหว่างเซอร์เบียกับแอลเบเนีย เกิดขึ้นเมื่อปี 2015 ที่สนามสตาดิโอ พาติซานา กรุงเบลเกรดประเทศเซอร์เบีย ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อมีโดรนบังคับปริศนาครับ ห้อยธงของแอลเบเนียเข้ามาในสนาม ในช่วงนาทีที่ 41 ของการแข่งขัน ก่อนที่สเตฟาน เปโตรวิช นักเตะของเซอร์เบีย จะพยายามไปปลดธงออกจากโดรนนะครับ สร้างความไม่พอใจให้กับนักเตะแอลเบเนีย จนเกิดการปะทะกันขึ้น เหตุการณ์รุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ เมื่อแฟนบอลเจ้าถิ่น ลงมาผสมโรงทำร้ายนักเตะแอลเบเนียทำให้นักเตะและสตาฟโค้ชของแอลเบเนียเนี่ยต้องหนีตายไปหลบในอุโมงค์ ผู้ตัดสินก็เลยตัดสินใจสั่งยกเลิกเกมนี้ในทันที เหตุการณ์ที่ 2 ครับเรื่องของกรานิตซาก้ากับเซอร์ดานซากิรีในฟุตบอลโลกปี 2018 เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเกมระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับเซอร์เบีย ในฟุตบอลโลกปี 2018 ที่รัสเซียเป็นเจ้าภาพครับ โดยในเกมนั้นผลการแข่งขันเป็นฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ที่เอาชนะไปได้ 2-1 ปัญหามันเกิดขึ้นในการฉลองประตูทั้ง 2 ลูกครับ โดยทั้งกรานิตซาก้าแล้วก็เซอร์ดานซากิรีเนี่ยต่างก็ฉลองด้วยการทำท่าสัญลักษณ์มือเป็นรูปนกอินทรีคู่สยายปีก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของธงชาติแอลเบเนีย ซึ่งสาเหตุก็มาจากการที่ทั้งซาก้าและก็ซากิรีนั้นต่างมีเชื้อสายเป็นแอลเบเนียทั้งคู่ครับ พ่อของซาก้าเป็นชาวแอลเบเนียที่ถูกจับกุมในช่วงสงคราม ส่วนซากิรีครอบครัวของเขาก็ได้รับผลกระทบจากสงครามในพื้นที่โคโซโว แล้วก็ในเกมยูโร 2024 ครับระหว่างโครเอเชียกับแอลเบเนียที่จบลงไปด้วยสกอร์ 2-2 เนี่ย ซึ่งในสนามก็สนุกนะครับแต่ว่าดราม่าใหญ่เกิดขึ้นบนสแตนเชียร์เมื่อแฟนบอลทั้งสองทีมพร้อมใจกันตะโกนดังลั่นว่าฆ่าฆ่าฆ่าพวกเซิร์ฟ นอกจากนั้นนะครับไม่ใช่แค่แฟนบอลครับแต่ว่านักเตะแอลเบเนียคนหนึ่งชื่อบิลินดากูก็ได้เอาโทรโข่งมาจากแฟนบอลแล้วก็ตะโกนกระตุ้นแฟนบอลของตัวเองว่าเซอร์เบียสารเลวก็เลยยิ่งทำให้บรรยากาศมันเดือดดาลเข้าไปอีกครับ ซึ่งก็แน่นอนแล้วครับฝั่งเซอร์เบียก็ต้องโมโหไม่พอใจเพราะว่าประเทศของตัวเองเนี่ยโดนลากไปด่าในสนามบอลแบบนี้ ทางฝั่งสมาคมฟุตบอลเซอร์เบียก็ออกมาแถลงว่าเราได้แจ้งเรื่องนี้กับทางยูฟ่าไปแล้วถ้าหากไม่มีการลงโทษทั้งสองประเทศนั้นเราก็ไม่รู้จะแข่งทัวร์นาเมนต์นี้ต่อไปทำไม ซึ่งต่อมานะครับยูฟ่าก็ได้มีบทลงโทษทีมชาติแอลเบเนียโดยการปรับเป็นเงินจำนวน 47,500 ยูโรหรือประมาณ 1,860,000 บาทครับจาก 3 ความผิดก็คือ 1. แฟนบอลจุดพลุบนอัฒจันทร์ 2. แฟนบอลบุกเข้าไปในสนามแล้วก็ 3. มีการใช้ข้อความที่ไม่เหมาะสมกับเกมกีฬา ส่วนมิลินดากูนะครับซึ่งเป็นผู้นำแฟนบอลแอลเบเนียตะโกนประโยคที่ไม่เหมาะสมนั้น โดนลงโทษห้ามแข่งในนามทีมชาติเป็นจำนวน 2 นัด ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวความขัดแย้งของเชื้อชาติในการแข่งขันกีฬาที่มีให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะพยายามค้นคว้านำมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆครับ ซึ่งก็ได้แต่หวังว่าเรื่องราวแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้ามีเนื้อหาตรงไหนที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม